สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนเมษายน 2565 กศน.อำเภอเขาพนม งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเขาพนม รับสมัครนักศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ กศน.อำเภอเขาพนม และกศน.ตำบลทุกตำบล งานการศึกษาตามอัธยาศัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน 2 เมษา วันรักการอ่าน กิจกรรมร่วมลงนามถวายพระพรออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านแบบทดสอบพร้อมรับเกียรติบัตรออนไลน์ วันที่ 12 เมษายน 2565 นายพรพล พุทธวิโร ครูคศ1 รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเขาพนม มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนม ร่วมกับนายวิทยาแก้วปลอด ครูผู้ช่วย ส่งมอบหนังสือ ขนม กาแฟ และน้ำผลไม้ให้กับจุดตรวจเฝ้าระวังอำเภอเขาพนม ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนม จัดส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ จดหมายข่าวสร้างการรับรู้ในเรื่องต่างๆ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 10 เมษายน 2565 กศน.อำเภอเขาพนม ร่วมจัดนิทรรศการโคกหนองนาโมเดล ในการลงพื้นที่ศึกษาดูงานการจัดการศึกษาของสำนักงานกศน.จังหวัดภาคใต้ กลุ่มอันดามัน ของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ เป็นประธานคณะกรรมการธิการ นายวิทยาแก้วปลอด เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาในการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 18 ถึง 19 เมษายน 2565 ณ สถาบันกศน.ภาคใต้ บุคลากรกศน.อำเภอเขาพนม โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาด เชื่อมโยงออนไลน์และออฟไลน์ รุ่นที่ 2 วันที่ 21 ถึง 22 เมษายน 2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ นายพรพล พุทธวิโร เข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ไตรมาส 1 ถึง 2 และการชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานต่อเนื่องไตรมาส 3 ถึง 4 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สำหรับจังหวัดในเขตพื้นที่ภาคใต้ ในวันที่ 22 เมษายน 2565 ณ โรงแรมธรรมรินทนา จังหวัดตรัง นางสาวกาญจนา อินสุวรรณ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงาน To Be Number One ประจำปี 2565 ในวันที่ 25 เมษายน 2565 ณ ห้องประชุมปรึกษา ชั้น 4 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่